สวัสดีครับ สวัสดีครับ สำหรับคนที่เข้ามารับชมนะครับ หนึ่งท่านแรกนะครับ ทักทายกันเข้ามาได้นะครับ ไม่ได้ไลฟ์ขึ้นไลฟ์นานครับ ช่อง YouTube นี้ต้องมาลองไลฟ์ดูนะครับ วันนี้ ช่วงเย็นของวันที่ 21 ตุลาคม 2568 ครับ เวลา 16 นาฬิกา 47 นาที ครับ สวัสดีครับ ขออภัยนะครับ ที่ ช่องมีปัญหานะครับ หลุดไปนะครับ วันนี้จะพามาดู เครื่องบินนะครับ เรารอดูเครื่องบิน สวัสดีทุกท่านนะครับ สวัสดีทั้ง 10 ท่านนะครับ ขอบคุณมากที่เข้ามารับชม ทักทายกันเข้ามาได้นะครับ เมื่อกี้กำลัง ช่องดับไปนะครับเมื่อกี้ ไม่ทราบเป็นเพราะอะไร เดี๋ยวรอดูเครื่องบินนะครับ พามาดูเครื่องบินที่สนามบินดอนเมือง ทักทายกันเข้ามาได้นะครับ ทักทายกันเข้ามาได้ คอมเมนต์กันเข้ามานะครับ เรารอดูเครื่องบินกันขึ้นนะครับ ตอนนี้ยังไม่มีเครื่องขึ้นนะครับ รอดู ก่อนนะครับ รอดู ต่อไปนกแอร์นะครับ นกแอร์กำลังจะ ขึ้น รันเวย์ครับ รอสักครู่ ไม่ได้ไลฟ์นานครับ ไม่ได้ขึ้นไลฟ์นานส่วนมาก สวัสดีทุกท่านนะครับ ขอบคุณมากที่เข้ามารับชม เช็คดูว่ามี แฟนยังอยู่กันไหมครับ ขอบคุณมากครับที่ กดถูกใจเข้ามานะครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับ ขอบคุณมากครับที่เข้ามารับชมครับทั้ง 27 ท่าน คุณ วิลาภาพครับ คุณภูผานะครับ สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ เรารอสักครู่ นกแอร์กำลังจะขึ้นแล้วครับ รอดูนกแอร์ เครื่องนกแอร์กำลังจะ ขึ้นแล้วครับ รอสักครู่นะครับ เครื่องนกแอร์นะครับ นกแอร์จะเป็นโบอิ้ง 737-800 นะครับ รุ่นนี้ ทักทายเข้ามาได้นะครับ คอมเมนต์เข้ามานะครับ สอบถามเข้ามาได้ มาแล้วครับ นกแอร์ มาแล้ว จะขึ้นมาช่องนี้แหละครับ ประมาณนี้ มาแล้วครับ นกแอร์ สีม่วง ไปแล้วครับนกแอร์ ไม่ได้ขึ้นไลฟ์มานานครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมครับ กดไลค์กดแชร์นะครับ คอมเมนต์เข้ามาได้ครับ เสียงเป็นยังไงชัดเจนดีไหมครับ เสียงระบบเสียงระบบ ภาพเป็นยังไงครับ ช่วงเย็นๆครับ ตะวัน ใกล้ตกดินแล้วครับ อุณหภูมิตอนนี้ก็ ร้อนนะครับ ช่วงเย็น ไปไกลแล้วครับ โดน สะท้อนแสงนะครับ แสง ยามเย็น ด้านตะวันตกมาดูฝั่งนี้ รอเครื่องลำต่อไปนะครับ แอร์เอเชียครับลำนี้แอร์เอเชีย ต่อไปแอร์เอเชีย ไป สุราษฎร์ธานีครับแอร์เอเชียไปสุราษฎร์ธานีนะ สวัสดีครับทุกท่านครับที่เข้ามารับชม ครับแอร์เอเชีย ท้องฟ้า แจ่มใสครับวันนี้ ไม่มีฝนครับยังไม่มีฝน แอร์เอเชียครับ วันนี้ ทักทายเข้ามาได้ครับทุกท่านที่เข้ามารับชม ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ คุณลักกี้ ครับสวัสดีครับ พามาดูเครื่องบินครับพามาดูเครื่องบินที่ ขึ้นจากสนามบินนะครับ ทักทายกันเข้ามาได้ครับสอบถามข้อมูลเข้ามาได้ ไม่ไลฟ์นานครับก็เลย มาไลฟ์ให้ดูนะครับให้ชม ถ้าชอบถ้าถูกใจก็กดไลค์กดแชร์กันมานะครับ ทักทายเข้ามาได้นะครับคอมเมนต์เข้ามา ทดสอบ ไม่ได้ไลฟ์นานครับไม่ได้ขึ้นไลฟ์ นาน รอลำต่อไปครับ มาแล้วครับแอร์เอเชียครับ ไปแล้วเครื่องบินครับดูเครื่องบิน พามาดูเครื่องบิน แอร์เอเชียครับแอร์เอเชีย แอร์บัส A320 รุ่นนี้ ไปสุราษฎร์ธานีครับ ขอบคุณมากครับ กดไลค์กดแชร์เข้ามานะครับ กดไลค์กดหัวใจเข้ามารัวๆเลยครับ ขอบคุณมาก ขอบคุณมากครับ ขอบคุณครับ ทักทายเข้ามาได้ครับ คอมเมนต์กันเข้ามานะครับ สอบถามเข้ามาได้ ลำนี้ไปสุราษฎร์ธานีครับ เดี๋ยวรอดูลำต่อไปครับ รอดูลำต่อไป แพนกล้องไปรู้สึก เวียนหัวไปหน่อยนะครับ ขออภัย สลับมุมกล้องไปนะครับ รอดูลำต่อไปนะครับ ขอบคุณมากครับ เครื่องบินโดยสารครับเครื่องบิน โดยสารของสายการบินแอร์เอเชีย ของ Airbus A3 รุ่น A320 เดี๋ยวให้ดู บรรยากาศไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ ผู้รับชมทั้ง 34 ท่านนะครับ ขอบคุณมากครับ ขอบคุณมากครับที่เข้ามารับชมครับฝาก กดไลค์กดแชร์นะครับ สอบถามเข้ามาได้เลยครับ ขอบคุณมากครับ ส่งสติกเกอร์มาให้เลยครับขอบคุณครับ คุณลักกี้ คุณลักกี้มิแล อยู่ที่ไหนนะคุณลักกี้มิแลที่ไหนครับ ตอนนี้อยู่ที่ไหนกัน อากาศเป็นยังไงบ้างครับเย็นดีไหมครับทางโน้นนะ แจ้งข่าวข่าวให้ทราบด้วยก็ได้ก็ดีเหมือนกันนะครับ ตอนนี้ที่ดอนเมืองอากาศ ร้อนครับร้อนอบอ้าว ตรงนี้ร้อนมาก อาจจะมี ฝนตกหรือเปล่าช่วง เย็นๆนะครับช่วงเย็นเมื่อวานก็ฝนตก เมื่อวานฝนตก2 วันแล้วครับช่วงเย็น วันอาทิตย์ ช่วงเย็นก็ตกช่วงค่ำ วันจันทร์เมื่อวานก็ตกนะครับ แต่วันนี้ท้องฟ้าปลอดโปร่งแล้วครับน่าจะไม่มีฝน ครับ ลำต่อไปแอร์ ไลออนแอร์ครับไลออนแอร์ ลำต่อไปไลออนแอร์นะครับกำลังจะ ขึ้นรันเวย์มาแล้วครับ สุราษฎร์ธานีอีกลำนะครับสุราษฎร์ธานี ของไลออนแอร์ไทยไลออนแอร์ ทักทายเข้ามาได้ครับ ทักทายคอมเมนต์เข้ามานะครับฝากกดไลค์กดแชร์ มานะครับ ไลออนแอร์ครับไลออน ขึ้นแล้ว ไทยไลออนแอร์นะครับด้วยเครื่องบิน Boeing 737ครับ รุ่นใหม่ครับ 737-800นะครับรุ่นใหม่ มาครับ ไลออนแอร์ นี่เป็นสุราษฎร์ธานีนะครับ สะท้อนแสงครับ แสงอาทิตย์เต็มๆเลย ดูบรรยากาศ สวัสดีทุกท่านนะครับ ทักทายเข้ามาได้นะครับ แอร์เอเชียครับ ตรงนี้แอร์เอเชีย แอร์เอเชีย ล่างก็จะเป็น ทางรถไฟครับทางยกระดับ ดอนเมืองโทเวนะครับ ทางยกระดับ ทางรถไฟ สายสีแดง ครับ เช็คชาวเสียงเช็คเสียงครับเช็ค แฟนๆครับว่านี่ เข้ามาดูกันเยอะไหม นกแอร์ครับนกแอร์มันมีนกแอร์ สวัสดีทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมครับฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ สักพักหนึ่งก็ขอ จบการไลฟ์ไว้ก่อนนะครับ แล้ววันนี้ เรา กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งไว้นะครับ เพื่อไม่พลาด ครั้งต่อไปนะครับ ขอบคุณมากครับที่เข้ามารับชมครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชม ขอจบการไลฟ์ไว้แค่นี้ก่อนนะครับเดี๋ยว ปล่อยภาพไปก่อน ขอบคุณมากครับที่เข้ามารับชมครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับ